สนับสนุนโดยเอสโซ เอสโซ มุ่งมั่นสรรสร้างพลังงานสู่สังคมที่ยั่งยืน
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
นี่มีการชุมนุมอะไรกันเหรอครับพี่
อ๋อเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานนะครับแล้วก็ไปทำของเล่นให้เด็ก
ปั่นจักรยานครับผม
ด้อยโอกาสครับที่ One Four One
ไกลไหมครับพี่จากตรงนี้
ไม่ไกลหรอกครับวัชรพลเองแต่เราเดี๋ยวจะพาขี่ไปในทิศทางที่อ้อมนิดนึงแต่ว่าวิวสวย
อืม
ผ่านไปทางคูบอนมีทุ่ง
มอบของเล่นให้เด็กใช่ไหมครับเมื่อสักครู่พี่พูด
สวยมาก เราจะไปทำครับ
ไปทำของเล่นเลย
แล้วเดี๋ยวจะไปมอบกันอีกทีที่ต่างจังหวัด
เข้ากับคอนเซปต์รายการผมเลยพี่
รายการอะไรครับ
DooDee CSR ทำดีมีคนเห็นครับพี่
โอ้
เพราะฉะนั้นขอติดตามไปด้วยได้ไหมครับ
ไปเลยครับไปด้วยกันเลย
แต่ว่าคือไม่มี prop ไม่มีจักรยานอะไรเลยพี่
เดี๋ยวผมมีเตรียมไว้ให้
โอ้เตรียมไว้ให้นะพี่คันไหนครับพี่คันไหนคันไหน
สามารถไปได้เลย ด้านนู้นเลยครับ
ด้านนู้นเลยนะครับพี่
ครับผม
อ่ะไปกันเลยดีกว่า
ไป
สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่
นะครับ
ครับ
เหงื่อครับ
ขอบพระคุณครับ
20 กิโลผมไม่น่าเชื่อว่ามาถึงนะครับ
สร้างภาพ จริงๆแล้วนั่งรถตู้มาแล้วก็มาตัดต่อเอา
อย่าไปบอกคนดูเขาแบบนั้นครับ
พี่โจ้นี่ที่ตลาดหลักทรัพย์นี่มีหลายบทบาทมาก
ครับ
ทั้งตลกทั้งแบบว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ วันนี้มาในฐานะของประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ก่อตั้งขึ้นมามีวัตถุประสงค์อะไรครับ
คือ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็เป็นองค์กรที่เปิดโอกาสให้กับพนักงานนะครับในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่เขารักเขาสนใจ
ครับ ครับ
มีทั้งชมรมเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาอื่นๆ อย่างฟุตบอลแบดมินตัน
อืม ครับ
เรื่องของโยคะ ชมรมท่องเที่ยวถ่ายภาพอะไรเงี้ยนะคือพนักงานชอบอะไรก็ว่ากันไปตามสิ่งที่เขาชอบ
อืม ครับ อืม ครับ
จักรยานเนี่ยในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมีพนักงานตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยสนใจแล้วก็ชอบในเรื่องของจักรยานอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ
ขี่จักรยานมาทำงานกันก็มีอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็พวกที่ขี่ท่องเที่ยวปกตินี่ก็จะมีอยู่เยอะ ก็จะมีการรวมกลุ่มกันทำชมรม ทีนี้เงื่อนไขของการทำชมรมที่ตลาดครับมันก็ต้องถือว่าเป็น
ครับผม
CSR อย่างหนึ่งที่ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยมุ่งหวังอยากจะให้พนักงานเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันมาทำกิจกรรมที่เขาชอบ
อืม ครับ
แล้วถ้ากิจกรรมที่ชอบนั้นเนี่ยสามารถที่จะเอาไปสร้างสรรค์สังคมในด้านอื่น ๆ ได้ก็จะดีมาก
ครับ
วันนี้ชมรมจักรยานตลาดหลักทรัพย์ก็เลย
อืม ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
มาร่วมกับ
ครับ
เพื่อนๆที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ANGL Bike เนี่ยครับมาทำกิจกรรมสิ่งดีๆให้กับน้องๆกันคือทำของเล่นให้กับน้องๆ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นการปลูกฝังในเรื่องของ การมีจิตสังคมจิตสาธารณะต่างๆ
ครับ
ให้พนักงานได้มีโอกาสทำเรื่องพวกนี้มากขึ้น ผ่านการทำชมรมนี่แหละครับ
อืม ครับผมแล้วในฐานะของประธานชมรมเนี่ยประธานชมรมจักรยานเนี่ยมีอะไรจะฝากถึงคนทั่วไปในเรื่องของจักรยานกับชีวิตประจำวันเราบ้างครับ
ครับ ครับ คือการที่เรามาทำกิจกรรมในวันนี้ครับก็นอกจากได้ทำสิ่งดีๆคือทำของเล่นให้เด็กแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่ชมรมจักรยานมุ่งหวังก็คืออยากจะส่งเสริมในเรื่องของการใช้จักรยานให้มากขึ้น
ครับ
คือเรามีตัวอย่างของคนที่ใช้จักรยานเดินทางมาทำงานที่ตลาดหลักทรัพย์อยู่หลายคน
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองการเดินทางในลักษณะนี้แล้วก็อยากจะเดินทางแบบนี้บ้าง
อืม
การส่งเสริมให้คนใช้จักรยานโดยการพามาขี่จริงๆ
ครับ
ให้ได้เห็นว่าอ๋อระยะทางประมาณเนี้ย20 กิโลเนี่ย
ครับ
คุณ Jakarin ไม่เคยขี่เลย
วันแรก
วันแรก <laughs> จัดไป 20 กิโล ตอนแรกก็ส่งเกรงใจอยู่กลัวว่าไม่ถึงไงแต่ก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นระยะที่สามารถขี่ได้
ก็ได้ฮะ ครับเป็นระยะที่ขี่ได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่จะพาทำให้คนรู้ได้ว่าอ๋อการขี่จักรยานเดินทางนี่มันเป็นวิสัยที่ใครๆก็ทำได้นะ
อืม ก็คือเอาตัวเราเอาสมาชิกในชมรมนี่แหละขี่เป็นตัวอย่างให้ดูคนอื่นก็จะได้ปฏิบัติตาม
ใช่ครับ ใช่ ใช่แล้วครับก็ถือเป็นการ
เดี๋ยวจะได้เวลาไปทำของเล่นหรือยังครับพี่
ใช่ฮะ เดี๋ยวเราไปทำสิ่งดีๆให้กับน้องๆด้วย
อ๋อ โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวทำเสร็จแล้วขี่กลับด้วยไหม
ขี่กลับด้วยสิครับพี่ครับ
<laughs> จริงเหรอครับ
โอ้โหเดี๋ยวไปตัดต่อเอาเหมือนเดิมครับ
เมื่อกี้หลังไมค์ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยครับ
<laughs> อ่ะไปทำกันเลยครับพี่โอเคครับ
<laughs> ไปครับทำของเล่นกับน้องๆครับ
ตอนนี้มาคุยกับหนึ่งในผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ สวัสดีครับพี่กั้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ พี่กั้งครับ พี่กั้งนี่คือเป็นเจ้าของ ANGL Bike
ครับเป็น
วันนี้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงครับพี่
ก็คือวันนี้เป็นกิจกรรมที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับคือจริงๆเราก็คิดว่าเราอยากจะชวน
ครับ
ผู้คนมาออกมาปั่นจักรยานนะครับซึมซับบรรยากาศแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้จักรยานในเมือง
อืม ครับ
อันนี้เราก็บอกปั่นไปกินก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูมันก็ดูมัน
กระไรอยู่
กระไรไร้พลังงานทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์
<laughs> ครับ
เราก็เลยพบว่ามีหน่วยงานและบริษัทองค์กรที่น่าสนใจนะองค์กรหนึ่งชื่อ
ครับ
One Four One ที่เขา
ครับ
ทำผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายแล้วก็จะมีส่วนที่เหลือออกมาจากผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยนะครับเอามาสร้างสรรค์เป็นของเล่นเพื่อไปมอบให้กับน้องๆที่
อืม
ขาดโอกาสในต่างจังหวัดที่ไม่มีของเล่นเล่นนะครับก็จะนำไปมอบวันนี้เราก็เลยจะปั่นมานะครับแต่แน่นอน
ครับ ครับ
สิ่งที่มันออกมาจากผลิตภัณฑ์นั้นมันยังไม่สามารถเป็นของเล่นได้มันต้องการนะครับแรงงานจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกันนะครับขัดสีชวีวัน
ครับ ซึ่งก็คือพวกเราเนี่ยแหละที่ปั่นจักรยานกันมาในวันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้แหละ เราจะมาลงสีตามจินตนาการเพื่อนำความรักอันนี้ไปมอบให้กับเด็กๆในต่างจังหวัดครับ
แล้วในมุมของเจ้าของ ANGL Bike นี่มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมอย่างนี้กันบ่อยไหมครับพี่
ครับเราตั้งใจว่าเดือนละครั้งเนี่ยเราจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมแบบนี้นะครับ กันเดือนละครั้ง
กันเดือนละครั้งตั้งใจไว้นะครับ
ครับ ติดตามว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรครับงั้นจะเห็นว่าวันนี้เราขี่มา20กว่ากิโลเนี่ยจริงๆเป็นระยะทางใน ความตั้งใจของเราเองของทีมงานเราเองว่าอยากให้
ครับ ครับผม
คือถ้าใครผ่านจุด20กิโลได้เนี่ยเขาสามารถใช้จักรยานในกรุงเทพมหานครได้ในชีวิตจริง
อื
เพราะว่าในชีวิตจริงเราเนี่ยเราขี่จักรยานเนี่ยประมาณเลนส์เนี่ยไม่เกิน20กิโลในเมือง
ม อืมครับ
นะต่อหนึ่งเป้าหมายที่เราจะไป
ครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ10กว่ากิโล10กว่ากิโลเนี่ยอยู่แค่นี้20 กิโลนี่ถือว่าเป็นระยะที่ถ้าคุณทำได้คุณไปไหนก็ได้แล้วในกรุงเทพ
ครับ อื
ไม่มี
ม
ข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น
หลายๆคนยังไม่ทราบว่าจักรยานก็มีแบรนด์ของคนไทยเองด้วยซึ่งก็คือ ANGL Bike เนี่ยแหละที่เป็นแบรนด์ของคนไทยโอ้
ใช่ ถูกต้องครับ เราวิจัยและพัฒนาเพื่อการใช้งานในเมืองอย่างปลอดภัยและสนุกมีความสุขทุกคน
อืม นั่นแหละครับเยี่ยมเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณพี่กั้งมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับ
ของเล่นของ One Four One มีที่มายังไงครับพี่
ครับ ครับจริงๆแล้วของเล่น One Four One หรือว่าเราเรียกว่า 141 นะฮะเป็นของเล่นที่เราไม่ได้ขาย
ครับผม อืม
อาจจะงงก็คือว่า
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายใช่ครับอย่างที่กั้นหนังสือเนี่ยครับ
ครับผม
มันจะมีช่องว่าง ที่เป็นรูปสัตว์เนี่ยฮะรูปสัตว์เนี่ยเกิดของเล่นขึ้นมาของเล่นเนี่ยเราไปบริจาคให้เด็กด้อยโอกาส
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคือคนใจดีเนี่ยซื้อของเพื่อให้ได้ของเล่น
อืม
ของเล่นเนี่ยก็จะมีคนใจดีที่วันนี้มี กวนจักรยาน ANGL เนี่ยมาช่วยเรา
ครับ ครับ
ทำของเล่นเป็นจิตอาสาใช่ครับ
ที่นั่งขัดกันอยู่เนี่ยครับอืมครับ
ทำของเล่นเนี่ยไปบริจาคให้เด็กๆด้อยโอกาสในที่ห่างไกลอย่างรอบนี้ก็จะไปที่
อืมครับ อืม
ขุนยวม ที่แม่ฮ่องสอนที่เขาถูกไฟไหม้
อืม ครับผม
ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้นี่แหละครับพี่ครับ
ครับก็ก่อนอื่นคือเราเป็นกิจการเพื่อสังคมที่ต้องการช่วยเหลือเด็กๆเนื่องจากเด็กๆเนี่ย
อืม
จริงๆเขาก็ได้รับบริจาคของเล่นเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าของเล่นที่เขาได้รับเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ทราบว่าอันตรายเช่นการให้ปืนของเล่นปืนนะครับ
อืม ครับ
ของเล่นปืนเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นของเล่นปกติในชีวิตประจำวันของเด็กๆ
ครับ
เพราะการฆ่ากันยิงกันมันไม่ใช่เรื่องดี
ครับ
นะฮะหรือว่าอย่างเรื่องบางอย่างที่เป็นวัตถุนิยมอย่างตุ๊กตาหัวฟูฟูเอวเล็กๆ
อ
ทำให้เขาไม่มีความพอใจในการเป็นตัวเอง
ืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นเขาควรจะได้เล่นของเล่นที่ธรรมดาธรรมดา
อืม
คือถ้าเขาสามารถพึงพอใจในความธรรมดาเหล่านี้
อืม
เขาก็จะเติบโตมาอย่างไม่ขาด
อืมครับผม
อันนี้คือเจตนาครับเพราะฉะนั้นของเล่นไม้เนี่ยคือของเล่นที่ตอบโจทย์เหล่านี้ครับ
ครับ อืมก็เลยเลือกที่จะมาทำเป็นของเล่นไม้
ของเล่นไม้ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าตั้งขึ้นมานานหรือยังครับพี่ One for One
เราก่อตั้งเพราะว่าเราเขียนแผนธุรกิจ
ครับ
ขอโครงการ Unlimited Thailand แล้วก็เขาก็ให้ทุนมาให้เราก่อตั้งกิจการเพื่อสังคมขึ้นมา
ครับ อืม
เราเพิ่งเปิดตัว ขายงานแรกเนี่ยเมื่อมกราปีที่แล้วครับ
ครับ กิจการเพื่อสังคมหรือที่เรียกว่า SE ใช่ไหมฮะ Social Enterprise
SE Social Enterprise ครับ
ช่วยอธิบายความหมายของ Social Enterprise สักนิดหนึ่งครับพี่
ครับ ก็คือ ครับ ก็คือผมปกติการที่จะช่วยสังคมได้ก็จะมีหลายรูปแบบนะฮะอย่างทำมูลนิธิหรือว่าเราไปบริจาคเงินอะไรเงี้ยฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือผมทำ
ครับ ครับ อืม
ระบบธุรกิจ
ครับ
สร้างกิจการขึ้นมาโดยที่ผมก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียด้วยการ
อืม ครับ
ทำธุรกิจขึ้นมาในขณะเดียวกันขณะที่เราทำเนี่ย
อื ม ครับ
เราได้ช่วยสังคมด้วยก็คือว่า
อืม
เราทำให้คนซื้อเนี่ยได้ใช้ช่องว่างเนี่ย
ครับ
ในการไปช่วยเด็กๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ด้วย
อืม ครับ
เด็กก็ได้
ก็คือว่าไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างเดียวและแต่เราก็คืนกลับให้สังคมด้วยเช่นกันใช่ไหมครับอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายถึงกิจการ
ใช่ครับ
SE ของพี่แล้วก็ที่ทำเพื่อคืนให้กับสังคมบ้างครับ
ครับผม ครับก็ อย่างน้อยเนี่ยการที่เรา ได้ให้คนอื่นเนี่ยมันเป็น
ครับ
คุณค่าอันวิเศษก็คือการ
อืม
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงคนอื่นในขณะที่เดียวกันเราก็ได้ความสุขแล้วเราก็แบ่งความสุขให้คนอื่นโลกนี้ก็จะน่าอยู่มากขึ้นครับ
อืม อืม อ๋อโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้วนมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทุกกิจกรรมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้าที่เราปั่นจักรยานมาทำกิจกรรมดีๆซึ่งก็ถือเป็นการลดการใช้พลังงานอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มาช่วยกันทำของเล่นให้กับน้องๆซึ่งก็เป็นของเล่นที่ผลิตบนความตั้งใจที่ดีนะครับทุกกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นการทำ CSR ที่น่าสนใจทั้งสิ้นนะฮะวันนี้เวลาของ DooDee CSR ทำดีมีคนเห็นหมดลงแล้วครับผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจะให้เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ผมต้องปั่นกลับครับคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปกันเลยพี่
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไป